ทำระบบออนไลน์ คือประมาณว่าสามารถที่จะมาเรียนที่สถานีภูมิปัญญา และก็เรียนออนไลน์สำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ สำหรับการเรียนออนไลน์เราก็จะมี เขาเรียกว่ามีกลุ่มค่ะ กลุ่มบัณฑิตเสกศาสตร์เอกศาสตร์เป่ามหาระงับนะคะ ตอนนี้อยู่ที่รุ่นที่ 23 นะคะ จะมีคลิปเสียง มีไฟล์เสียง และก็จะมีคลิปสอน และเมื่อแบบลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ เมื่อลงทะเบียนครูเบนก็จะดึงเข้ากลุ่มทันที ดึงเข้ากลุ่มนะคะ แล้วจากนั้นก็จะส่งตำราเป็นไฟล์ให้ด้วยนะคะ คือประมาณว่าเราจะไปไหนมาไหนเราสามารถที่จะเปิดได้เลย และก็ มีไฟล์ตำราให้อีกนะคะ แล้วก็อยู่ในกลุ่มนะคะ ตลอดชีพ ถ้าสมมติว่า ผู้ที่มาเรียนเนี่ยค่ะ ผู้มาเรียนอยากที่จะเน้นอะไรเป็นพิเศษนะคะ เราก็จะเน้นนะคะ แล้ว
มี
สำหรับการเป่ามหาระงับนะคะ ไม่ใช่แค่หมวดรักษาเท่านั้น มีหมวดเสริมดวง หมวดที่จะทำให้คนรักคนเมตตาคือคาถาสะกดช้าง คาถาที่จับอะไรเป็นเงินเป็นทองจับแล้วแบบคนรักคนเมตตาจะไม่ใช่แบบมวลสายดำนะคะ จะเป็นมวลสายขาวพุทธคุณทั้งนั้น และที่สำคัญเลยการเป่ามหาระงับเนี่ยค่ะ ไม่มีข้อห้ามไม่มีข้อคลำไม่มีของเข้าตัวนะคะสวดแล้วมีแต่จะดีและก็เป็นมงคลกับชีวิตสำหรับการลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีค่าลงทะเบียนนะคะ อยู่ที่ 2,599 บาทอยู่ตลอดชีพนะคะแล้วก็จะมีตำราแล้วก็รายละเอียดที่ครูเบนแจ้งไว้ และตอนนี้เราอยู่ในรุ่นที่ 23 นะคะรุ่นที่ 23 แล้วถ้าสมมติว่าลงทะเบียนเสร็จแล้วครูเบนก็จะรีบจะส่งตำรา แล้วก็จะนัดวันไหว้ครูนะคะ และ นัดวันไหว้ครูเสร็จเราก็สามารถที่จะใช้ตำราได้เลย ไม่จำเป็นต้องรอว่าต้องเป่าคาถาได้คือเราสมมติว่าเราลงทะเบียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็ ไหว้ครูวาจาเสร็จประสิทธิ์ประสาทวิชาปั๊บเราเปิดกลางกระดาษเลยค่ะ ตั้งจิตถึงตัวเองแล้วเป่า และทีเนี้ยเราจะไปเจรจาอะไรให้นึกถึงคนคนนั้นนะคะ เขาจะจิตใจอ่อนนะคะ เมตตาแล้วก็ทำอะไรมันจะสำเร็จได้อย่างง่ายดายโดยอัศจรรย์ ซึ่งปาฏิหาริย์มันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นมากๆเลยนะคะ แต่อาจจะเป็นเรื่องพิเศษนะคะ กับความสำเร็จคนที่ได้มา เรียนนะคะศาสตร์เป่ามหาระงับกรุงเทพมาเยอะมากค่ะ มาทุกจังหวัดตอนนี้มีทุกจังหวัดมีหมดเลย ทั่วจังหวัดมีหมด แล้วก็ทั้งต่างประเทศนะคะ มาเรียน เพราะว่าตอนนี้ คือ โรคภัยไข้เจ็บก็มาทางอากาศ แม้กระทั่งสิ่งที่เรามองไม่เห็นแม้กระทั่งงานที่เราอยู่ก็มีเรื่องพวกนี้อยู่ ถ้าไม่มีตรงนี้ไปป้องกันตัวเองไปช่วยเหลือตัวเอง มันจะลำบากมันทำอะไรลำบากค่ะ แต่มีตรงนี้ช่วยอ่ะก็จะเป็นพุทธคุณต่อเรานะคะ จะมีเขาเรียกว่ามีของดีติดตัว มีวิชาติดตัวสำคัญมากนะคะ และถ้าคุณพี่เรียนเนี่ยคุณพี่ก็จะเป็นหมออีกท่านหนึ่งเขาเรียกว่า เป็นหมอมือเปล่า เป็นหมอที่รักษาโรคที่สิ่งมองไม่เห็นแล้วก็ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นและเป่ามหาระงับนะคะ ไม่ใช่แผนโบราณนะคะ แต่เป็นแพทย์แผนอนาคต เป็นแพทย์แผนในอนาคตนะคะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยคนต้องรักษาตัวเอง ต้องมีพลังจิตที่เข้มแข็ง แล้วก็มีพลังพุทธคุณช่วยนะคะ การเรียนนะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ 2-3 ชั่วโมง สามารถลงทะเบียนได้ตลอดเลย เราคือประมาณว่าสมมติว่าเราไม่สมมติค่ะเราลงทะเบียนแล้วนะคะ แล้วเราก็จะหาวันนะคะ วันดีวันไหว้ครูนะคะ วันไหว้ครูประสิทธิ์ประสาทวิชาออนไลน์และออฟไลน์นะคะ ถ้าสมมติเราไม่สะดวกก็สามารถออนไลน์ได้ ซึ่งวันนี้ก็มีบัณฑิตเสกศาสตร์เอกศาสตร์เป่ามหาระงับนะคะ เพิ่มอีก 3 ท่านผู้มาสืบวิชานะคะ ก็คือเป็นโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ และทีนี้ศาสตร์เป่ามหาระงับนะคะ ก็จะมีหมวดต่างๆ หมวดคาถา หมวดกระดูก หมวดรักษาโรคต่างๆ และก็จะมีหมวดเสริมดวงนะคะ เสริมเสน่ห์เสริมมงคลนะคะ แล้วก็มีคาถาที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือศาสตร์เป่ามหาระงับ ไม่มีข้อห้ามไม่มีข้อคลำนะคะ ไม่ต้องถือศีลหรืออะไรไม่ต้องคลำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ขอแค่มีจิตที่ดีปรารถนาอยากช่วยเหลือผู้อื่นและตัวเองนะคะ แค่นั้นเองนะคะ และเราก็จะมีนะคะค่าอันจะมีการลงทะเบียนบูชาครูนะคะ อยู่ที่ 2,599 บาท และก็จะได้ตำราแบบไฟล์นะคะ แบบว่าเราจะไปไหนมาไหน เราก็สามารถที่จะดูในโทรศัพท์ได้เลยเป็นไฟล์ให้เลย และก็มีตำราแบบเล่ม แล้วก็จะมีคลิปเสียงให้อีกนะคะเราจะมีกลุ่มบัณฑิตเสกศาสตร์เอกศาสตร์เป่ามหาระงับนะคะ จะมีคลิปสอน คลิปไหว้ครู และจะไหว้ครูรุ่นไหนรุ่นไหน เราสามารถที่จะเข้าไปดูในออนไลน์ได้เลย มาทบทวนได้นะคะ ถ้าเราจะลงทะเบียนเราก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้เลยนะคะ พอลงทะเบียนเสร็จปั๊บครูเบนก็จะเชิญเข้ากลุ่มปิดทันทีนะคะจงส่งเอกสารนะคะส่งตำราเป่ามหาระงับทั้งทางเฟซทางไลน์